ท่านเลขานุการเจ้าขนุนสังกบกเจ้าวาดวัดเกาะวรนิกาวาส พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพ ครับก็ขอสวัสดีท่านเจ้าภาพและผู้ร่วมทำบุญ ในเช้าวันนี้นะครับเช้าวันนี้ทางเจ้าภาพ ก็ทำบุญทักษิณานุปทาน ให้ พระปฐมสันตธรรมโมนะครับในช่วงนี้พระคุณเจ้า ที่ทางเจ้าภาพประกาศพระราชนิมนต์ ประจำสำนักสงฆ์ก็ขอเรียนเชิญเจ้าภาพ ประกอบพิธีนะครับจุดธูปเทียนนะครับโต๊ะหมู่บูชาและจุดธูป บริเวณรูป พระปฐมสันตธรรมโมในช่วงนี้นะครับตัวแทนเจ้าภาพเชิญครับ ครับเรียนเชิญทุกท่านจะได้น้อมพนมมือนะครับในช่วงที่ประธานกดสวิตช์เปิดนะครับ ครับช่วงนี้พร้อมแล้วก็ขอเชิญทุกท่านนะครับจะได้บูชาดอกไม้ธูปเทียนกล่าวคำไหว้พระรับศีลพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ นะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาระนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ยะถาปิเสราวิปุลานังอาหาจปะคตาสมันตา อนุปริยายโยเนโคนเทตา จตุทิสาเอวังชราจะมาจุจะอธิวัตตันติปานิโน ปัตติเยพามเนเวเสโสเตจันตระโภกุเสนะกินติปริวัเจติสัพพเมวะปิมาตตินาตาตหันติตังโภมินรธานังนปัตติยานาจาปิมันตโยเยนะสักกาเยตุนะเตนะวัตตัสสมาหิปันติโตโพโสสัมปัสสังอัตตมัตตโตพุทเทธัมเมจะสังเฆจะติโรสัตตังนิเวธัมมทัสสนังอนุยุตเทธเมตาวิสรังพุทธานาสขนันติวิญญาณังวิญญาณปัจจยานามรูปังนามรูปปัจจยาสลายตนังสลายตนะปัจจยาปัสโสปัสสะปัจจยาเวทนาเวทนาปัจจยาตัณหาตัณหาปัจจยาอุปาทานังอุปาทานปัจจยาภโวภวปัจจยาชาติชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวตุกโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติเอวเมตาสเกวลาตโตกัคขันธาสสมุทโยโหติ อวิชายตเววะเสสวิราทนิโรธาสังขารนิโรโธสังขารนิโรธาวิญญาณนิโรโธวิญญาณนิโรธานามรูปนิโรโธนามรูปนิโรธาสลายตนะนิโรโธสลายตนะนิโรธาปัสสนิโรโธปัสสนิโรธาเวทนานิโรโธเวทนานิโรธาตัณหานิโรโธตัณหานิโรธาอุปาทานนิโรโธอุปาทานนิโรธาภวนิโรโธภวนิโรธาชาตินิโรโธชาตินิโร ตาชรามรณังโสกปริเทวตุกโทมนัสสุปายาสานิรุชันติเอวเมตัสสะเกวลัสสะทุกขังขันธัสสะนิโรโธโหติ อตีตังนันวะขมายนาปฏิกังเขอนาคตังยตติตังปะหินันตังอัปปตัญจะอนาคตังปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถตัตถวิปัสสติอสังหิรังอสัง โกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสธรรมวิเนมิตสานุทันตังวิเมขลังสุกิตโหรัสเสนมานังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมปิโยชิตสัพพรันติโกรัมปนา นวกมาข ยาขังคันเตสุกันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาราคิ Milindañavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ yo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammapaccayo vipākapaccayo āhāra.
ทุกท่านนะครับ จะได้ตั้งนะโมพร้อมกันเพื่อกล่าวคำบูชาข้าวพระพุทธ กล่าวคำถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะครับ หลังจากนั้นเจ้าภาพจะได้น้อมประเคนภัตตาหารแด่พระคุณเจ้านะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ odanaṃ udakaṃ buddhassa pūjema. Imāni mayaṃ bhante matakabhattāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhusaṅgho imāni matakabhattāni saparivārāni paṭiggaṇhātu amhākañceva mātāpituādīnañca ñātakānaṃ ในช่วงนี้นะครับ เรียนเชิญนะครับ จะได้ช่วยกันครับ
ค่ะเรียบกระดิบกระดอยเรียบดอย ระวัง
หันธมยังตันนิกังปัจเวกนะปาทังพระนา เส ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ เอวะทวายนะมัทายนะมันตนายนะวิโภสนายนังปฏิหังคามินวันตเวทนังนะอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภเวสติอนวัชตาจะปาสโรจาติ
ไปใกล้ๆได้เห็นภาพชัด ไปกรวดน้ำ เอาแว่นเปล่า
เดี๋ยวเทพิจารณา อนิจจา วะตะสังขา ราอุปาทวยธัมมิโน อุปาจิตวานิรุชฌันติเตสังอุปสมโมสุโข ปฏิรังวัตยังกายโยปตวิงอธิเสสติ จุตโตอเปตวิญญาโณนิรัตถังวะกะลิงคารัง
ตั้งใจว่าตาม อิทังโน ญาตีนัง โหตุ สุขิตา โหนตุ ญาตโย ด้วยบุญนี้ ที่ตัวข้าพเจ้า ได้ตั้งใจกระทำ มีการสมาทานศีล รับศีล ถวายภัตตกะภัตตาหาร พร้อมด้วยเครื่องบริวาร แก่พระภิกษุสงฆ์ ข้าพเจ้า ขออุทิศ ซึ่งส่วนบุญ ส่วนกุศลนี้ เจาะจงจำเพาะให้กับ หลวงพ่อปฐมสุขสว่าง พ่อเขียวเจริญลาภ แม่ก้อเจริญลาภ แม่พิงค์สุขสว่าง แม่ฉลองวงศ์พิทักษ์ พ่อกราวญาติจิ๋วสุขสว่าง อาจารย์วรวุฒิสุขสว่าง พร้อมด้วยญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว ตลอดจนถึง คุณครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ปกปักรักษา คุ้มครองตัวข้าพเจ้า พร้อมด้วยครอบครัวข้าพเจ้า สรรพสัตว์ทั้งหลาย อย่างไม่มีสิ้นสุด ไม่มีประมาณ ขอท่านทั้งหลายเหล่านั้น จงรับอนุโมทนาเอา ซึ่งส่วนบุญส่วนกุศล ที่ตัวข้าพเจ้า ได้ตั้งใจกระทำ อุทิศให้ในคราวนี้ และขอผลบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ตัวของข้าพเจ้า ให้ข้าพเจ้า เจริญด้วยอายุวรรณะ สุขะพละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ สัพพะมงคลใด อันประเสริฐ ที่เป็นไปด้วยชอบ ประกอบด้วยธรรมไซ ขอจงสำเร็จ แก่ตัวข้าพเจ้า ตราบจนเข้าถึง ซึ่งพระนิพพานด้วยเถิด เดี๋ยวตั้งใจนะ พาได้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโต ทินนังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโส ยะถา มะณิโชติระโส ยะถา
ทานแบบบุฟเฟ่ต์ก็เรียนเชิญ ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับที่มาร่วมกับทางเจ้าภาพ ลูกๆหลานๆของ หลวงลุงผงนะครับ ก็ทำบุญทักษิณานุปทาน อุทิศให้กับหลวงลุงผงและก็ญาติๆทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว นะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญขอบคุณทุกๆท่าน นะครับ ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับทานอาหารร่วมกัน
ดาราทานประทาน
นะคะกินข้าวกันปะ
<laughs>
วงนี้กินหน้านุกไหม <laughs> ฮะ วงนี้กินหน้านุกอะ รวมกันแล้ว 1,000 ได้พอดีเลย